ยิ่งใหญ่สุดอลังการลอยกระทงย้อนยุค
วันเพ็ญเดือนสิบสองเราสองมาลอยกระทง
เทศบาลเมืองลพบุรีขอเชิญเที่ยวงานประเพณีลอยกระทงย้อนยุคประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ สิบสี่ และ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วงเวียนศรีสุริโยไทย อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี ภายในงานพบกับขบวนแห่ประวัติศาสตร์ สุดยิ่งใหญ่ตะการตา พิธีขอขมาพระแม่คงคา พิธีเปิดงานที่สวยงามด้วยพลุดอกไม้ไฟ การประกวดกระทงประดิษฐ์และกระทงสวยงาม การจัดนิทรรศการโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี การบริการสวนสนุก การแข่งขันชกมวยไทย การแข่งขันตะกร้อลอดห่วง การแสดงลิเก สนุกสนานกับการแสดงดนตรี การจำหน่ายสินค้าราคาถูก และกิจกรรมอื่นๆ อีกมากมาย รอบวงเวียนศรีสุริโยไทย อย่าลืมวันที่ สิบสี่ และ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วงเวียนศรีสุริโยไทย อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี
อาดูลให้รักเหล่านี้มีแต่เพิ่มพูนให้โชคมัน